เวียนบูชาให้เสร็จครับ กราบพระโดยพร้อมเพรียงครับผมกราบ กล่าวคำบูชานาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สีลัญญาจามา ทุติยัมปิ มายังวันเต วิสุงวิสุงรักขณะสุงวิสุงรักขณัทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลาญญาจา สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจา
ขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
ทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระ
ยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเล
ปราชกชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสส กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลยสมิงสมเยกามาวจรังกุศล รมนังวาสันทารมนังวาคันธารมนังวาราสา นาราปตะสมิงสมเยปาโสโหติอเวเคโปโหติเยวาปนาตะสมิง วาหินังวาปณิตังวายังตุเรวาสติเกวากะเทกะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิปโยโกสัมปยุนเตนะวิปยุตังวิปยุนเต ติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญ ภูคาระอุปธัมโมอกุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเรติโตอะระหะอะระหันตายปฏิปันโน ปุคโรอุป สละมูลาสาเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุต ธัมมาสาเพเตกุศลปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานปัจจโยมัคคปัจจ จโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจ โย
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา จาตุปัจจัย กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็น มีนายพีรพงษ์จันทร์คำ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้มารับ ส่วนบุญแห่งทานนี้ ตามความเจตนา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงที่สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
แล้วก็ชุดที่สองนาย
วางพร้อมกันก็ได้ครับวางพร้อมกันครับผม
แล้วก็เจ้าภาพชุดที่สาม
ผมได้เลย วางได้เลยวางได้เลยวาง
และชุดที่ห้าครับขอเชิญนาง เป็นนัฐาเป็นนัฐาตาปราบ กราบเชิญครับ
ชุดที่หก นางสาวเด้อค่ะ นางสาวอุสา
นางสาว
ตะเคียวเด็ก ตะเคียว ตะเคียว ค่ะชุดที่หกค่ะ
อันดับต่อไปชุดที่หกครับ ขอเชิญนางสาวอุษา
ธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโคเตสังวูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจะมริงสุจะมริสเล ตาเทวาหังมาริสามินาทิเมเอถะสังสโย วสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติลโส ยธา พอลองอทาสิเมอากาสิเมยติเมตาสขาจะเม เปตานะมาทะยะเอวังติทันติยะตาทีคารตังหิตายะสัทธานาโสอุป วัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
นะเราเราเรียบร้อยแล้วเด้ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย ยกลงเลย พิจารณาเมื่อกี้ให้แล้วพิจารณาให้หมดแล้วอันไหนจะเอาไว้ก็เอาไว้
ช้าๆเนี่ยตากล้อง
บ่ทันครับ
เอาสันเอา สักลูกสักลูกสักลูก
ครับ ครับหนึ่งสองสาม นี่ครับหนึ่งสองสาม ครับผม